ครับวันนี้เบาลินอีสานไลท์นะครับ อยู่ที่โกดังนะครับ
ครับผม
มื้อนี้มาหาไผครับ
มาหาไอ้คนดังครับ
คนดังไผล่ะครับ
มันยินข่าวไปเสียงอีสานแตะปีไก่แล้วนั่นเข้าบ้านครับ นี่ครับ
ไผโอ้อาจารย์กนอโอ้อาจารย์กนอมาโกดังผมว่าผมปักหมุดให้เพิ่นตัว
มาบ่ถึก
เที่ยเพิ่นปะอุ้ยมาบ่ถือหาทางมาบ่ได้ไปแต่ปีกายเพิ่นเลยเนาะนี่แหละพอแต่มานี่พอแต่ว่างสองมื้อนี่เสียงอีสานครับ นี่ครับบาวลินเพิ่นติดตามตลอดได้นี่ ติดตามอาจารย์ขนอโดยตลอดไปยังคือติดตามนี่ถามเนี่ย
นี่ผล2,000ครับ
โอ้ย2,000
แม่น
โอ้ยขึ้นภาษาโอ้ยขึ้นบ่ได้เนาะคันขึ้นปั๊บเพิ่นก็เศร้าติดตามเลยเนาะมื้อนี้มาเฮ็ดหยังเหรอครับ
มารับของครับ
มารับของ
ไปบริหารต่อกับมินิ11ครับ
โอ
ตอน้นี้งานตำกันตะตึบ
<laughs> โอ้งานหลายๆ
โอ้ ผมอยากปวดหัว
มื้อนี้มาเอามิกเนาะครับเนาะ X32
ครับเป็น X32 แหลกแล้วก็
เราเตอร์แล้วก็
Power Walk
Power Walk V15 นะครับ
V15
แล้วก็นี้ไมค์กระเดื่องนะครับ
ไม่แต๊บๆครับ
ไมค์กระเดื่องของ Behringer นะครับ นี่ เสียงดีครับรุ่นนี้ครับ
Beta 91A
ตัวนี้เอียงครับ
อันนี้ Behringer เหมือนกันครับ โอ้ไม่กล้อง
โอ้ไมค์กลองของ Behringer ครับ
เอาสมซื้อไม่กองครับไม่ยุ่งกันบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวรอติดตามนะครับมินิ11นะครับ
เพิ่นจะ ครับ
รูปแบบใหม่ครับ
ครับ
จะโหดก็เก่าหรือสีกี่หายก็เก่า <laughs> ก็รอดูผลงานครับเพราะว่า
ครับ
ผมกะพึ่งมือใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
พึ่งเฮ็ด
อย่าลืมลงงานผมด้วยวันที่30
เดือนไหนครับ
กุมภา
ได้ครับได้ผมมี2งานเดี๋ยวผมเช็คให้อีก รับตอนแรกในสบายครับ
ครับผม
29ผมมีอยู่ครับ
29เอาครับคนขึ้นของขึ้นรถเอาลูกรักคนขึ้นรถอาจารย์ข้างนอกคนขึ้นรถคนดังคนของขึ้นซอยนะมันหนักต้องใส่คนดังเลย
ใช่ละสาวพม่าเฮ้ยหอดแม่สอด
จักเว้าภาษาอิหยังบ่จักนำเขาเลย
อู้จะอ้าจะอู้จะอ้า
เออได้กันทีเดียวเขาบอกว่าเป็นเนาะก็ซาพมะ
เนี่ย
มันเป็นหมู่บ้านเขาเจ้าเลย
เด็กกันเถอะเพื่อนทดลองงาน
ครับโอ้
เดี๋ยวหน่อยมันก็หนักนะครับโอ้มาเป็นทวงเนี่ยเล็กหรอ
ใส่หินทั้งในครับ
ทวงนี่ครับเนี่ยนี่
ครับนี่ครับ
โอ้
X32
ทนนะครับนี่
นี่วอก V15 ครับ
ขับ21ข้างละ3สบายนะครับ
โอ้ครับ
เอาขึ้นนานเลย
คือหน้ารถพุ่นพุ่นพุ่นกันเนาะกันเนาะหน้ารถจุพุ่น
นากระโปรงกันละเดี๋ยวเราเปิดอะไรให้ระวังงูเหลือมเด้อ
พุ่นมาเอาหน้าเอามาเอาหน้านอน
เอาล็อกพี่ กดให้ลูกพี่กดไป
โอ้มาส่งสินค้าเลยอาจารย์กันเนาะโอ้รถเน็ตไอดอนครับบาวลินอีสานไหลครับนี่ครับคนดัง
ล่างปีละเทื่อ
พุ่นนะ ดูหน้ารถสิ บ้าดพุ่นนะหกโคตรหกเลย คนดังแห่งยุคเลยนี่พุ่นไหนบอกว่าเบิ่งสีรถครับเบิ่งสีรถ เบิ่งสีรถ
ไปงานเกตระเทือนี่บอกเลยครับว่า มุนอีปุย มิตรกี่ดิน
เอาไปว่างหัวหน้ารถพุ่นหาผู้สาวรถสินั่งจังไหน
นั่งหนาครับ นั่งหนา
โอ้นั่งหนาพุ่น
แม่นครับ VIP สภาพ
ครับเจอกันครับกับอุบลไสยศาสตร์1997หน่วยมินิ11ครับ
ครับ
บริหารงานโดยอาจารย์ชรินนะครับบาวรินอีสานไลให้มันดังคือมวยเด้อเด้อ
โอ้ขันมันดังกะสิยกมือสุดศอกครับเอ้าสาธุอะไรเลย
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ เอาไปละดิ เอาไปละ62ตู้นะ
ทำไมแม่ครับตัว10ตัว10
10เลยครับ
มี10
มินิ
มี10มันมี
โอ้คนขายอยู่ตัว
นี่แล้วครับผมซื้อตัวนี้ครับ
คนขายกันสดอยู่ตัว <laughs> เอาจะค่อยว่ากัน
คือบ่ค่อยมีคืน
คลิปนี้เอาไว้สนิทกันนะครับเนาะอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เจอกันมินิ11ครับ
แก้ว